สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการสักคิ้ว แก้ไขทรงคิ้วให้ลูกค้าชาวซาอุกันนะคะ ลูกค้าท่านนี้เคยสักคิ้วมาแล้ว แต่ทรงคิ้วไม่เหมือนกัน คิ้วซ้ายโก่งยาวหางตก คิ้วขวาตรงต่ำและหางสั้น เคยไปลบเลเซอร์มาหลายครั้ง แต่จางยังไม่จางหายหมด รู้สึกกลุ้มใจกับคิ้วตัวเองมาก เพราะบอกว่ามีแต่คนทักบูลลี่เรื่องคิ้วของเธอที่ว่าคิ้วเธอไม่เหมือนกันไปทำอะไรมา พอมาเที่ยวเมืองไทยเลยค้นหาที่แก้คิ้ว จนมาเจอช่างพัดเลยพยายามติดต่อมาหลายครั้ง จนได้มาแก้คิ้วด้วยในที่สุดค่ะ ช่างพัดก็ได้ออกแบบทรงคิ้วให้ลูกค้าดูก่อน พอลูกค้าถูกใจ ช่างพัดก็ค่อยลงมือสักนะคะ พอสักเสร็จลูกค้าชอบมาก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก บอกฉันมีความสุขมากตอนนี้ เพราะคิ้วฉันสวยมาก หน้าฉันดูดีขึ้นมาก ฉันจะยิ้มสู้หน้าคนได้อย่างไม่อายใครอีกต่อไป ทำคิ้วให้ถูกใจจนมาดามบอกไปสักคิ้วที่ซาอุกับฉันไหม เธอจะได้เงินเยอะมากเลยนะ แค่ญาติฉันก็เยอะมากแล้วไหนจะคนอื่นๆอีกที่นั่นเขาชอบมากเลย ถ้าเป็นได้ออกมาสวยแบบนี้ เอาลูกชายไปด้วยก็ได้ ฉันจะรับรองเธอกับลูกให้เอง พูดซะจนช่างพัดเคลิ้มตาม เพราะคำว่าได้เงินเยอะ ช่างพัดยิ่งเป็นคนเชื่อคนง่ายอยู่ ได้ทำคิ้วแก้คิ้วให้ลูกค้าสวยได้ ช่างพัดก็รู้สึกสุขใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเหมือนช่วยให้เขาได้พ้นทุกข์ได้เช่นกัน ช่างพัดก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากค่ะ ที่ไว้ใจมาใช้บริการด้วย Thank you very much, madam, for you like my job and you trying to find my shop till you come. I hope to see you again next time. ถ้าสนใจสักคิ้วสวย สักปากชมพู ลบคิ้วพังล้างคิ้วปลิง หรือแก้ไขทรงคิ้ว ทักทายช่างพัดมาได้นะคะ หรือโทร 0654919699 ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิท 95 อยู่ท้ายตลาดบางจากนะคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ